ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั๊มคนถูกใจคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็ จะมาเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็ให้มาด้านขวาตรงนี้นะครับ มาตรงสมัครสมาชิกนะครับ กดเข้ามานะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้ให้ใส่นะครับ อีเมลนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้งสี่ช่องนี้เลยนะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ ยู โฟร์ Panel เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อพอเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้มาเปลี่ยนเป็นประเทศไทยก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเว็บชาวต่างชาติราคาถูกนะครับ ก็มาเปลี่ยนตรงประเทศไทยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สองนะครับ ก็ให้มาเปลี่ยนเป็นสกุลเงินไทยนะครับ นี่นะครับ อตอนนี้ก็เป็นเงินไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านตรงกลางนี้ก็จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ TikTok นะครับ ให้คลิกที่ TikTok นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้เลยนะครับ TikTok เพิ่มหัวใจนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ทุกคนต้องการจะใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเลือกใช้เป็นตัวแรกให้ดูเลยแล้วกันนะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้านขวาตรงนี้ด้วยนะครับ อันในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้มาที่หน้า TikTok แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการจะเพิ่มหัวใจนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นคลิปวิดีโอตัวนี้เลยนะครับ ที่เลือกไว้แล้วนะครับ ก็ให้คัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับ ตอนนี้ยอดหัวใจก็มีอยู่หนึ่งคนนะครับ เดี๋ยวมาดูหลังปั๊มเสร็จนะครับ ก็ให้นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำสิบหัวใจนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาลองสักหนึ่งร้อยหัวใจให้ดูนะครับ ค่าบริการก็จะแจ้งอยู่ด้านล่างนี้เสร็จสิ้นเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีรหัสแจ้งอยู่นะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ หรือทำไม่เป็นนะครับ ก็นำเลขนี้ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะครับ นี่นะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ พอเข้ามาสู่หน้านี้ก็จะมีสถานะแจ้งอยู่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับว่า ใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ หรือยังไม่เคยใช้นะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมี สาม ช่องทางให้เลือกใช้นะครับ จะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ แล้วก็เทเลเกตนะครับก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินนะครับถ้าเป็นคนไทยนะครับ ก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินนะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code เข้า ผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้เลือกดูนะครับ หรือว่าเลือกซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้เลือกดูนะครับ หรือว่าเลือกซื้อผ่านทางนี้ก็ได้นะครับ มาดูที่แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่ คัดลอกลิงก์ด้านซ้ายนี้นะครับ แล้วส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นห้าอ่ะโทษทีนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาบินผ่านหน้าเว็บไซต์เลยนะครับ ครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดหัวใจขึ้นยังนะครับ เดี๋ยวผมกด refresh หนึ่งทีนะครับ ตอนนี้ยอดหัวใจยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ยอดหัวใจขึ้นครบเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยอดหัวใจก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ผมตัดไปไม่นานนะครับ ไม่เกิน สองถึงสาม นาทีก็ขึ้นมาครบเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะปั๊มหัวใจคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ยอดขึ้นไวและราคาถูกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็คลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้แล้วลองเข้ามาใช้กันดูนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ